เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กันไหมฮะ ตื่นเช้ามาอีกวัน ปรากฏว่าราคาทองคำพุ่งพรวดแบบไม่ทันตั้งตัว วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเหตุการณ์แบบนั้นเลย คือวันที่ราคาทองในบ้านเราเนี่ยดีดขึ้นไปถึง สี่ร้อย บาท ภายในวันเดียว เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรามาหาคำตอบกันครับ เริ่มกันที่ตัวเลขนี้ก่อนเลยฮะ บวกไป สี่ร้อย บาท ใช่แล้วฮะ ฟังไม่ผิด สี่ร้อย บาทในวันเดียว ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นการปรับขึ้นที่แรงมากๆ ในการประกาศราคาแค่ครั้งเดียวทำเอาหลายคนตกใจไปตามๆกัน และการพุ่งขึ้นครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ขึ้นแรงเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการทองคำไทยเลย เพราะมันดันให้ราคาทองคำแท่งขายออก พุ่งไปแตะระดับสูงสุดตลอดกาลที่ หกหมื่นสี่พัน บาทถ้วน ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกว่าไอการขึ้นมา สี่ร้อย บาทเนี่ยมันเยอะขนาดไหน เราลองมาเทียบราคากันแบบวันต่อวัน ระหว่างวันศุกร์กับเช้าวันเสาร์กันดูฮะ พอมาดูตารางเทียบกันแบบนี้ โอ้โห ชัดเลย คือทองคำแท่งเนี่ยนะฮะ จากวันศุกร์ที่ราคาขายออกอยู่ที่ หกหมื่นสามพันหกร้อย บาท พอเช้าวันเสาร์ปุ๊บ กลายเป็น หกหมื่นสี่พัน บาทถ้วนเลย ทองรูปพรรณก็ขยับขึ้นตามมาติดๆ จาก หกหมื่นสี่พันสี่ร้อย ก็ไปเป็น หกหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท คือมันขึ้นกันทั้งระบบเลย ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมากครับ คำถามสำคัญก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นตัวจุดชนวนให้ราคาทองมันพุ่งทะยานสร้างสถิติใหม่ได้ในช่วงข้ามคืนแบบนี้ เอาละครับคำตอบของเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในบ้านเราซะทีเดียว แต่เราต้องมองข้ามไปดูความเคลื่อนไหวในตลาดโลกกันเลย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวแปรสำคัญที่ส่งผลโดยตรงมาถึงราคาทองในไทย แต่ก่อนไปกันต่อขอปูพื้นฐานเรื่องสำคัญนิดนึงก่อนนะฮะ คือต้องเข้าใจก่อนว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่เรียกว่าไม่สร้างผลตอบแทนในรูปดอกเบี้ย พูดง่ายๆก็คือว่าการถือทองคำเนี่ยมันไม่มีดอกเบี้ยงอกเงยขึ้นมาเหมือนเอาเงินไปฝากธนาคาร เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่อัตราดอกเบี้ยของสินทรัพย์อื่นๆ อย่างเงินฝากหรือพันธบัตรมีแนวโน้มว่าจะลดลง ทองคำก็จะกลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยครับ และนี่แหละครับคือปัจจัยหลักๆที่เกิดขึ้นในตลาดโลก คือเรื่องของเรื่องมันอยู่ที่ประเด็นนี้เลย การคาดการณ์ที่ค่อนข้างแรงมากว่าธนาคารกลางของสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเฟดเนี่ยเขากำลังจะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม พอมีข่าวแบบนี้ปุ๊บ นักลงทุนก็เลยแห่ไปหาทองคำกันใหญ่ เพราะมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ผลก็คือความต้องการมันพุ่งพรวด แล้วก็ไปดันให้ราคาทองคำในตลาดซื้อขายล่วงหน้าอย่าง COMEX ของสหรัฐ ทะลุทำสถิติสูงสุดในรอบ สอง สัปดาห์ไปเลย ถ้าดูจากข้อมูลนี้จะเห็นภาพชัดมากเลยฮะว่า ราคาทองในตลาด COMEX ของสหรัฐเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นถึง ห้าสิบสองจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ ในขณะที่ตลาดฮ่องกงกลับปรับตัวลดลงเล็กน้อยด้วยซ้ำเนี่ยแหละครับที่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลที่มันมหาศาลจริง ๆ ของตลาดสหรัฐที่เป็นเหมือนตัวกำหนดทิศทางราคาทองคำโลกในวันนั้น และตัวเลขที่มาตอกย้ำเรื่องนี้ก็คือ ราคาปิดตลาด COMEX ที่พุ่งไปไกลถึง สี่พันสองร้อยห้าสิบสี่จุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งนี่แหละครับ คือแรงส่งสำคัญที่ทำให้สมาคมค้าทองคำของบ้านเรา ต้องปรับราคาขึ้นแบบก้าวกระโดดในเช้าวันถัดมานั่นเอง แต่ว่าก่อนจะถึงวันที่ราคามันทลายสถิติใหม่เนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าตลอดทั้งสัปดาห์นั้น ตลาดทองคำก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจและผันผวนไม่น้อยเลย เราลองย้อนไปดูภาพรวมกันสักนิดหนึ่งครับ จะเห็นเลยว่าตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยราคาทองมันมีความผันผวนอยู่ตลอดเวลาเลย มีทั้งขึ้น มีทั้งลง สลับกันไป แต่ถ้ามองภาพรวมๆแล้วเนี่ยแนวโน้มของมันคือค่อยๆไต่ระดับสูงขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาเกิดการพุ่งทะยานครั้งใหญ่ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งมันก็ตอกย้ำให้เห็นถึงสภาวะตลาดที่ไม่แน่นอนในช่วงนั้นได้เป็นอย่างดีเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกรายละเอียดกันมาพอสมควรแล้วนะฮะ ทีนี้ก็ถึงเวลามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญของเรื่องนี้กันอีกครั้ง เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ดังนั้นนะครับจุดสำคัญที่ต้องจำให้ได้จากเรื่องนี้ก็คือ หนึ่ง. การปรับขึ้น สี่ร้อย บาทในวันเดียวนั้น เป็นการสร้างสถิติสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ทองคำไทย สอง. ปัจจัยหลักที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้มาจากตลาดโลกล้วนๆ ไม่ใช่ปัจจัยภายในประเทศ และ สาม. หัวใจของเรื่องทั้งหมดก็คือความคาดหวังของตลาดว่าธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดจะลดดอกเบี้ย ซึ่งทำให้ทองคำมันน่าสนใจขึ้นมาในทันที และนี่ก็คือข้อความที่สรุปหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ดีที่สุดเลยครับว่าการทะยานของราคาครั้งนี้เนี่ยมีที่มาจากความคาดหวังของนักลงทุนทั่วโลกต่อการตัดสินใจของธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่มันแน่นแฟ้นจริง ๆ ระหว่างเศรษฐกิจโลกกับราคาทองคำในบ้านเรา สุดท้ายนี้การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของราคาทองคำในครั้งนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้เหมือนกันนะฮะว่า ในเมื่อสัญญาณทางเศรษฐกิจโลกยังคงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ แล้วทิศทางของราคาทองคำในอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไป นี่คือสิ่งที่นักลงทุน รวมถึงผู้ที่สนใจคงต้องคอยจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ